มีของดีๆ มาแนะนำกันอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ตามมาดูกันให้จบคลิปนะคะ ว่าทำไมเราต้องรีวิวน้องกาวติดรองเท้าตัวนี้ จริงๆ กาวติดรองเท้ากาวติดอเนกประสงค์มันก็มีหลายแบบหลายแบรนด์นะคะ แต่ที่เราต้องมารีวิวน้องกาวตัวนี้ เพราะเขาพิเศษกว่าตัวอื่นๆที่เราเคยใช้มา ในเมื่อเขาเป็นกาวติดรองเท้าเราก็จะรีวิวการติดรองเท้าที่พังๆของเราที่ใส่มาอย่างสมบุกสมบันดูนะคะ ว่าน้องสามารถติดได้จริงไหมติดได้อยู่ไหมก่อนอื่นก็มาทำความสะอาดขี้ฝุ่นที่ติดอยู่บริเวณที่เราจะติดกาวออกให้หมดก่อนนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วค่อยติดกาวลงไป ไม่งั้นน้องติดไม่อยู่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นกาวอะไร ระหว่างพักรอให้รองเท้าแห้งเราก็มาซ่อมไอสิ่งที่แตกๆหักๆที่ทิ้งค้างไว้ตั้งนาน ไม่ได้ใช้อย่างนกตัวนี้ที่อีกตัวหนึ่งไร้คู่อยู่นานแล้ว เพราะว่าหางของคู่รักหักไปแล้วก็โดนเอาไปเก็บในกล่องไว้รอวันที่หากาวที่เหมาะสมมาติด แล้ววันนี้น้องก็ได้กลับมามีหางอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากาวตัวนี้สามารถใช้ติดหางน้องได้จริงๆ แล้วก็อยู่เลยอยู่ยาวอยู่ทุนและที่สำคัญคือกิ๊บติดผมเครื่องประดับต่างๆของเราจะมีแบบอ c เซสซอรี่คือหลุดหายหลุดออกบ่อยมากๆ เราก็พยายามหาหลายสิ่งหลายอย่างมาติด หากาวหลายแบบมาติดแล้วก็ไม่อยู่ แต่ได้น้องคนนี้จบเลยกิ๊บติดผมไอ้ดอกไม้มันหลุดเราก็เลยลองติดน้องไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วทีนี้มันก็อยู่ มันก็แข็งเราก็เลยเอ้ยมารีวิวให้เพื่อนๆดีกว่าเผื่อใครที่มีปัญหาเหมือนเราที่แบบมีเครื่องประดับมีกุ๊กมีกิ๊บอะไรเยอะๆ แล้วก็มันหลุดไปก็เสียดายไม่ได้ใช้ก็ต้องทิ้งแต่เมื่อได้น้องกาวคนนี้ สมมุติว่าแบบต่างหูเพชรหลุดแหวนเพชรหลุด หรือโบตุ๊กตาหลุดอ c เซสซอรี่หลุดก็สามารถใช้น้องกาวคนนี้ติดได้อยู่เลย เพียงแค่เรามีน้องกาวหลอดนี้ติดบ้านไว้ มีอะไรหลุดมีอะไรหักก็สามารถหยิบมาติดได้ทันที ช่วยให้สิ่งของต่างๆ กลับมาใช้งานได้ และก็ยังช่วยให้เราประหยัดตังค์ไม่ต้องไปซื้อใหม่อีกด้วย และที่บอกว่าอยากแนะนำน้องกาวคนนี้เป็นพิเศษก็เพราะว่ากลิ่นไม่แรง ไม่เหนียวติดมือคือแบบไม่แบบบีบแล้วแห้งแล้วติดมือเร็วอะไรประมาณนี้แต่เขาก็ไม่ได้แห้งช้าเกินไปนะเขาคือสามารถให้เราแบบแก้ไขชิ้นงานได้ คือไม่ใช่แบบติดปุ๊บแล้วก็แข็งปั๊บ คือเขามีความยืดหยุ่นไม่ติดมือไม่เลอะเทอะไม่หยดไม่ไหลเยิ้มให้รำคาญใจ คือเราสามารถควบคุมกาวให้ได้อย่างที่ใจเราต้องการประมาณนั้น อาจจะเป็นเพราะแพ็กเกจที่เขาดีไซน์มาอย่างดี ฝาตัวปิดมีแหลมๆข้างในสอดไว้ไม่ให้กาวหกเลอะเทอะ และตัวหลอดก็เป็นยางๆบีบง่าย กาวไม่ล้นทะลักออกมา ใช้เสร็จก็ปิดฝาเก็บได้กาวไม่หกเลอะเทอะไม่ล้นออกมา ปกติใช้กาวทีไรเผลอแป๊บเดียวนิ้วติดกันหรือไม่ก็หยดติดพื้นคือเอาไม่ออกในบ้านนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งกาวหยดติดพื้นจนตอนนี้ก็ยังไม่ออกเลยทั้งโต๊ะทั้งพื้นคือเลอะกาวไปหมดแต่น้องคนนี้ไม่เลยจ้าเพราะน้องเหมือนเจลใสๆพอแห้งมาก็แบบเหมือนเจลแข็งๆอ่ะสามารถแบบ ล้างออกได้ง่าย คือติดอยู่ที่มือเราแล้วก็ใช้น้ำล้างนิดเดียวก็ออกแล้วอะแล้วรองเท้าเราก็ติดไว้ข้ามคืนพอเช้ามาเราก็มาดูมันแข็งจริงๆ มันใช้ได้จริงๆเผื่อแบบเพื่อนๆที่แบบต้องใช้รองเท้าเยอะเดินเยอะมีติดตัวไว้ก็ดีนะเพื่อนๆเพราะว่ามันสามารถช่วยเพื่อนๆได้ในยามฉุกเฉินแต่ถ้ารองเท้าเก่าแบบขนาดเราก็คือทิ้งเถอะค่ะเอามาแค่ให้ดูว่าน้องกาวมันใช้ได้จริงๆแต่ว่าคู่นี้เราไม่ได้ใส่แล้วเพราะมันพังเกินเยียวยาแล้วจ้าหนังหนึ่งเปื่อยหลุดไปหมดแล้ว
ตอนแรกว่าจะติดรองเท้าผ้าใบให้ดูอีกคู่ แต่พอมาดู
สภาพแผ่นยางรองรองเท้าแล้ว คือหมดอายุไขจริงๆคือมันกรอบมันแข็งไปหมดเพราะเราทิ้งไว้นานมากแล้วไม่สามารถใช้การได้แล้วจริงๆแอบเสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นรองเท้าคู่แก่งและชอบใส่มากๆเป็นรองเท้าคู่แรกที่แฟนซื้อให้
เมามาซะยาวออกเป็นว่าถ้าใครสนใจน้องกาวคนนี้ติดบ้านติดตัวไว้ก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะเอามาลงไว้ให้แล้ว